4 คำภาวนาหลวงปู่ว่าให้ท่องเมื่อตื่นนอน กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ตื่นมาก็ดีล้างหน้าก็ว่าดี 4 คำภาวนา ท่านว่าดีทั่วจักรวาล หลวงปู่ศุขกับวิชาหัวใจธาตุทั้งสี่ ท่านผู้ฟังคะ หลวงปู่ศุขนั้นถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ ทางด้านไสยเวทวิทยาคุณ ที่มีความเชี่ยวชาญและทรงอภิญญา อย่างเอกอุ ความเคราะห์คล้องในการกำหนดจิตของท่านที่เรียกว่าวสีนั้น ท่านได้ทำอย่างชำนิชำนาญ จนสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ในเวลาไม่กี่นาที ด้วยคุณวิเศษอย่างนี้เอง ทำให้พระภิกษุในสมัยนั้น รวมถึงฆราวาสที่นิยมคลั่งต่างๆ เดินทางมุ่งหน้าไปถวายตัว เป็นศิษย์กันมากมาย แล้วก็มีทั้งผู้เรียนได้สำเร็จ ซึ่งก็แบ่งเป็นทั้งสำเร็จมาก และสำเร็จน้อย รวมทั้งที่เรียนไม่สำเร็จด้วยก็มีค่ะ หลวงพ่อหน่ายอินทสีโล วัดบ้านแจ้งตำบลหันสัง อำเภอบางประหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เคยเล่าว่า เมื่อครั้งที่ไปศึกษาวิชากับหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ได้พบเห็นผู้คนมากมาย มาเรียนกับหลวงปู่มากมาย ซึ่งมีทั้งพระและโยม ในจำนวนคนที่มานั้นนับ10คน จะได้เรียนสัก1หรือ2คน ก็นับได้ว่ามากแล้ว เพราะหลวงปู่ท่านมีวิธีการทดสอบจิต ผู้มาเรียนที่น่าเกรงกลัวมาก กล่าวคือท่านจะให้ศิษย์นำไม้ไผ่ลำต้นใหญ่ พอที่จะปีนได้ มาปักลงกลางลานดิน ทำหลักให้แน่นหนามั่นคง ไผ่ลำนี้จะสูงมาก และตอนบนสุดจะตัดเป็นปล้องไว้ คล้ายกับกระบอกข้าวหลาม ศิษย์คนหนึ่งจะปีนขึ้นไปบรรจุน้ำมันในกระบอกด้านบนจนเต็ม แล้วค่อยลงมา ตอนนี้แหละที่หลวงปู่จะให้คนที่มาขอเรียนท่องคาถา4ตัวคือ นะมะทะพะทะ ซึ่งก็คือหัวใจธาตุทั้งสี่ จากนั้นก็จะให้ปีนขึ้นไปถึงยอดเสา เมื่อกลับลงมาได้แล้วจึงจะถ่ายทอดวิชาชั้นสูงต่อไปให้ เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะยาก เมื่อผู้ที่มาเรียนตั้งหน้าตั้งตาปีนขึ้นไป แรกๆก็ไม่มีอะไร ต่อเมื่อขึ้นไปถึงกลางลำแล้ว ความมั่นคงของลำต้นไผ่ก็เริ่มน้อยลง ไผ่ทั้งต้นก็เริ่มโอนเอ็นและสะเทือน แล้วน้ำมันที่บรรจุไว้ในกระชอกก็กระชอกออกมา พอคนปีนขึ้นไปสัมผัสกับน้ำมัน ก็จะลื่นลงด้านล่าง ถึงตรงนี้แหละที่น่ากลัว เพราะหลวงปู่จะยืนถือหอกใบพายอยู่ด้านล่างรอท่า พอคนปีนและลงมาถึงท่าน ท่านก็จะเอาหอกแทงก้นให้กลับขึ้นไป หล่นก็จะหล่นเจ็บก้นก็กลัว ทะลุก็กลัว จึงเกิดโกลาหลกันละสิ พยายามปีนขึ้นไปก็ร่วงลงมา ลงมาแล้วก็ถูกแทงอีก อาการที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เกิดขึ้น ทีนี้จะทำอย่างไรผู้ที่มาเรียนนั่นแหละจะต้องอาศัยตัวเอง เป็นที่พึ่งทำอะไรไม่ได้ก็ต้องว่าคาถา4คำ คือ นะมะพะทะ เป็นไฟ กำหนดจิตให้แน่วแน่อยู่กับคำบริกรรม กดจิตนิ่งอยู่อย่างนั้น เพราะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว เรื่องข้างนอกต้องปล่อยทิ้งทีเดียว และคว้าจิตไว้เป็นเอก ทำจิตให้เป็นหนึ่งเดียวตอนนี้เอง เมื่อจิตเป็นอันหนึ่งเดียวกับคำบริกรรมแล้ว พระคาถาทั้งสี่ที่ถือได้ว่าเป็นแม่ธาตุใหญ่ก็สำแดงปาฏิหาริย์ เพราะเป็นต้นธาตุอยู่แล้ว ก็บันดาลให้ธาตุดิน คือเนื้อหนังมังสาที่บอบบาง ฉีกขาดง่าย เกิดเหนียวแน่นเนิบราวกับว่าอย่างรถ10ล้อ คมหอกที่หลวงปู่ทิ่มแทง ก็ไม่ทำให้ได้รับความเจ็บปวดสาหัส และคมหอกนั้นก็ไม่สามารถทะลุหนังบาง ที่ถูกคุ้มด้วยพระเวทศักดิ์สิทธิ์ ผนวกกับจิตที่มั่นคง เมื่อได้อย่างนี้แล้วหลวงปู่ท่านจึงถือว่าสอบผ่านในชั้นต้น นี่คือการทดลองอำนาจจิตของผู้ที่มาเรียน ว่ามีพื้นฐานดีหรือไม่อย่างไร เป็นอุบายที่แยบยล ยากที่จะเข้าใจท่านได้ในทีแรก ว่าท่านนั้นให้ทำอย่างนี้เพื่ออะไร ทำให้นึกถึงคุณพ่อชุ่มรายกิเรก ที่เมื่อนั้นนำศิษย์ไปมัดไว้กับต้นไม้ในป่าช้า แล้วให้ภาวนาสะเดาะเชือกที่พันธนาการออกเอง ด้วยจิตที่หวาดกลัวของศิษย์ ซึ่งต้องการออกไปให้พ้นสภาพนั้นโดยเร็ว ก็ไม่สนใจกับอะไรอีกแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาภาวนา แต่คาถาสะเดาะเชือก กระทั่งเชือกหลุดลุ่ยออกเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรียกได้ว่าสมาธิ เพราะอาศัยกลัวเป็นเหตุจึงคิดได้ว่าทำไมพระพุทธองค์จึงสั่งหมู่พระภิกษุว่า โน่นป่าช้า โน่นภูเขา เงื่อมผาธรรมใหญ่น้อย เป็นที่สงัดวิเวก ภิกษุทั้งหลายเธอจงไปอยู่สถานที่อย่างนั้น เพราะสถานที่น่ากลัวดังเช่นนั้น ทำให้จิตไม่กล้าแส่สายออกไปหาอารมณ์อะไร นอกจากเมื่อกลัวแล้วก็ต้องหันหลังกลับมาเพื่อพึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พึ่งตัวเองด้วยการบริกรรมอยู่ตั้งแต่ภายในกายในจิต นับเป็นกุศโลบายที่ได้ผลอยู่ทุกกาลทุกสมัยโดยแท้ ในจำนวนผู้ที่เรียนวิชาได้สำเร็จนั้น ตามคำบอกเล่าที่สืบทอดกันมา ถึงหลวงพ่อวัดมหาโพธิ์ ญาณสังวโร วัดสุวรรณโคตรมาราม หรือว่าวัดคลองมอน อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ท่านบอกว่าการศึกษาวิทยาคุณในสำนักหลวงปู่ศุขนั้น ท่านแบ่งลำดับชั้นแห่งความสำเร็จในสูตรออกเป็น4ระดับ ด้วยหลวงปู่ท่านมีตำราแห่งวิทยาคุณมากมาย ให้ศึกษาและสั่งสอน หากการจะรู้ว่าใครสำเร็จได้ในขั้นใดนั้น นอกจากองค์หลวงปู่เองแล้วก็คงมีเพียงผู้สำเร็จเองเท่านั้น ที่จะบอกได้ว่าตนก้าวหน้าไปถึงขนาดไหน และหลวงปู่ศุขท่านได้แบ่งวิชาลำดับออกเป็น4คัมภีร์ คือ อิติปิโส หลวงพ่อมหาโพธิ์เล่าว่า องค์หลวงปู่ศุขนั้นท่านสำเร็จทั้ง4ตัว กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สำเร็จ2ตัวคืออิติ ว่ากันว่าเพียงสำเร็จตัวอิเพียงตัวเดียว ก็สามารถแสดงฤทธิ์ได้เป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก หลวงปู่ศุขมีพระภิกษุคู่บารมีอยู่2รูป รูปหนึ่งถือเป็นมือขวาเลยทีเดียว ท่านชื่อพระสมุกลับแสงเขียววัดดอนตาล อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท อีกรูปหนึ่งถือว่าเป็นมือซ้าย ชื่อพระใบดีกาบุญยัง วัดหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท อันพระสมุทรกราบแสงเขียวนั้นเป็นพระที่ทรงอิทธิฤทธิ์มาก สามารถแสดงอำนาจให้ปรากฏได้อย่างน่าทึ่ง เป็นที่เชื่อมั่นกันว่าท่านต้องสืบทอดทุกสิ่งอย่างแทนหลวงปู่ศุขได้อย่างแน่นอน หากหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว แต่เรื่องกรรมวิบากเป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่อาจรู้ได้ ด้วยเหตุใดไม่ปรากฏทำให้พระสมุกกับต้องลาสิกขาบทออกมาเป็นฆราวาส ทั้งๆที่อนาคตในร่มกาสาวพัสนั้นยังเรืองรองอยู่ในสายตาของทุกคนที่รู้จักท่าน แต่ใช่ว่าเมื่อสึกแล้วจะไม่ขลัง ท่านยังท่องบท ทบทวนและทดสอบวิชาของท่านอยู่เสมอ ทำให้ท่านมีศิษย์ไม่ใช่น้อย แม้จะเป็นฆราวาสแล้วก็ตาม ในส่วนของหลวงพ่อบุญยังวัดหนองน้อย ท่านสามารถดำรงสมณเพศได้จนสิ้นอายุ หลวงพ่อมหาโพธิ์เล่าว่า หลวงพ่อบุญยังนั้นสำเร็จวิชาจากหลวงปู่ศุขเกือบ2ตัวคืออิกับติ แต่ยังไม่ทันได้จบคัมภีร์ติท่านก็มรณภาพจากไปก่อน ด้วยชนมายุเพียง 55 ปี ขณะนั้นก็ได้แสดงอภินิหารให้ปรากฏจนหลวงพ่อมหาโพธิ์ให้ความยอมรับนับถือเลื่อมใสในอย่างถึงใจ หลวงพ่อบุญยังเป็นทั้งอาจารย์และลุงของหลวงพ่อมหาโพธิ์ท่านจึงถ่ายทอดวิชาให้อย่างไม่ปิดบังอำพราง และแสดงฤทธิ์ต่างๆให้ดูเป็นกำลังใจในการเรียนเสมอ เช่น คราวหนึ่งท่านให้หลวงพ่อมหาโพธิ์นำโหลแก้วอย่างที่เขาใส่ยาดองมาบรรจุน้ำให้เต็ม แล้วท่านให้ปั้นเศษเทียนขี้ผึ้งเป็นลูกกลมๆอย่างลูกอม ท่านถามหลวงพ่อมหาโพธิ์ว่า ลูกเทียนนี้เมื่อใส่น้ำแล้วจะลอยหรือจม หลวงพ่อมหาโพธิ์ท่านเห็นเทียนจนคุ้นชิน รู้คุณสมบัติของมันดีจึงตอบว่าลอยครับ หลวงพ่อบุญยัง ท่านก็ได้หย่อนลูกเทียนนั้นลงไปในน้ำ ปรากฏว่าลูกอมเทียนนั้นจมดิ่งดังจ๋อม ราวกับมีน้ำหนักมากเหลือประมาณ เมื่อจมถึงก้นโหลแล้วหลวงพ่อบุญยังก็นั่งบริกรรมเพียงครู่เดียว ก้อนเทียนนั้นก็ลอยฟ่องขึ้นมาที่ผิวน้ำ จากนั้นท่านก็ชี้ไปที่ก้อนเทียน บังคับให้ลอยขึ้น ลงตามที่นิ้วของท่านชี้ ที่สุดก็บังคับให้ลอยอยู่กลางโหล เหตุนี้ทำให้หลวงพ่อมหาโพธิ์เลื่อมใสในวิทยาคุณและการฝึกจิต ทำให้ท่านมีศรัทธาที่จะร่ำเรียน จนได้วิชามาสงเคราะห์ศิษยานุศิษย์เป็นที่กว้างขวางกระทั่งจนถึงวันที่ท่านละสังขาร มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ